สวัสดีค่ะ ออม Always ออม นะคะ วันนี้นะคะออมจะมา REVIEW เครื่องถอนขนอันหนึ่งนะคะ ที่ออมใช้อยู่เองนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะคะ เป็นอันที่ออมใช้อยู่จริงๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เบอร์หนึ่งนะ พักก่อน <laughs> เหนื่อยจะอธิบาย จริงๆวันนี้ค่ะออมมีถ่ายแบบรองเท้าให้ร้านเพื่อนนะคะ รองเท้าแบบนี้นะคะ ไปติดตามได้นะคะ ไอ จี all about ผิด ไปติดตามกันได้นะคะ ไอ จี all about ideas นะคะ เดี๋ยวออมจะขึ้นไว้ให้นะ เวลามีแบบมาใหม่ๆอะไรเงี้ยเออก็จะฝากออมถ่ายรูปถ่าย REVIEW แล้วก็ถ่ายแบบให้ลูกค้าเขาได้ดูอย่างเงี้ยว่าเออแบบนี้ถ้าเกิดใส่กับกางเกงแบบนี้แต่งตัวแบบนี้จะเข้าไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออออมก็รับหน้าที่ถ่ายโฆษณาให้เพื่อนคนนี้ไปนะคะ แต่อย่างวันเนี้ยวันที่เราจะมาถ่ายแบบรองเท้าให้เพื่อนเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหมเท้าเราขาเราอะไรเงี้ยก็ต้องสวยงามนิดนึงนะคะ คือออมเป็นคนที่มีขนขาค่อนข้างเยอะ <laughs> อันเนี้ยถอนไปแล้วข้างนึง แล้วก็นึกออกว่าไอ้เครื่องถอนขนอันเนี้ยออมเคย REVIEW ไปใน TikTok แล้วเป็นแบบคลิปสั้นๆนะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามา REVIEW ให้ดูเต็มๆใน YouTube เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องนี้มันดียังไง แล้วออมซื้อมาแล้วแบบได้ใช้ประโยชน์จากมันยังไงบ้างนะคะ เป็นเครื่องถอนขนของ ซี เค แอล นะคะ เป็นแบรนด์อะไรไม่รู้ ออมไม่รู้จักเลย ออมซื้อตาม REVIEW คนอื่นมาอีกทีนึง ซื้อได้ที่ Lazada ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ การที่ไปเลเซอร์ขนขาค่ะ คอร์สเลเซอร์ขา มันค่อนข้างราคาสูงไปสำหรับตัวออมเองนะ แล้วถ้าเกิดเราไปแว็กที่ร้าน หรือว่าซื้ออ่าผ้าแว็กซ์มาแว็กซ์เองที่บ้านน่ะ มันก็จะต้องแบบเสียเงินทุกครั้งในการทำแต่ละครั้งนึกออกไหม ถ้าเกิดเรามีเครื่องเนี้ย <laughs> เครื่องเดียวอ่ะ มันสามารถซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดชีวิต ออมก็เลยเลือกใช้เป็นแบบนี้มากกว่านะคะ เปิดมานะคะ ก็จะมี ตัวเครื่องถอนขนอันนี้หนึ่งอัน สายชาร์จหนึ่งอันนะคะ เป็นอะแดปเตอร์ ที่ปัดปัดถอนขนแล้วมันมีเศษขนเราอะติดอยู่ที่ตัวหนีบเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีอันเนี้ยให้คอยปัดทำความสะอาด ให้เป็นอันนี้มาด้วยนะคะ ที่เอาไว้สครับผิวอะเออ ก็คือถ้าเกิดเราถอนขนอย่างเงี้ย ประมาณสัก สองสาม วันหลังจากการถอนนะคะ เราก็ควรจะใช้อันเนี้ยขัดผิวเบาๆตอนอาบน้ำนะ กันการเป็นขนคุดนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะคะว่าใช้ยังไง การทำงานของมันคือยังไง ตัวเครื่องอ่ะไม่ลื่นนะ มันจะเป็นแบบ texture หนึบๆนิดนึง หมูกรอบไม่กัดกระดาษลูก แล้วก็มีฝาปิดอันนี้ให้กันฝุ่นกันสิ่งสกปรกนะคะ ตัวเครื่องนี้จะปรับได้ หมูกรอบ ตัวเครื่องนี้จะปรับได้สองระดับนะคะ มีหนึ่งกับสองเห็นปะ นี่ระดับหนึ่ง และระดับสอง ความแรงก็จะต่างกัน มันจำลองแหนบอะค่ะ แหนบถอนขนอะซึ่งถ้าเราใช้แหนบอะเราจะถอนได้ทีละหนึ่งเส้นถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ มันเหมือนมีแหนบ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  แล้วเวลาเปิดเครื่อง มันจะหนีบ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 ทำให้เราถอนขนได้ทีเดียวอะหลายเส้นเป็นแผง ความเจ็บก็คือไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเจ็บมากต้องใช้ความอดทนอย่างแรงกล้านะคะ แนะนำสำหรับคนที่ทนความเจ็บได้ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกถอนขนเส้นหนึ่งก็เจ็บแล้วไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าใครจะซื้อตามรบกวนมีสติว่าถ้าเกิดเฮ้ยเรามันไม่น่าเจ็บขนาดนั้นหรอกไปแว็กเราก็ทนได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยอะซื้อมาลองได้แล้วราคาไม่แพงเดี๋ยวออมให้ดูขาออมก่อนดีกว่า <laughs> บางคนบอกว่าโอ้โหขาออมแบบเนียนสวยอยู่แล้วไม่จริงนะคะเนี่ยอันนี้คือข้างที่ถอนแล้วนะคะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ถอนนะขนออมก็จะเยอะประมาณนี้เลยถ้าแบบไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยนะเนี่ยมันจะยาวประมาณนี้แล้วก็เยอะประมาณนี้นะคะเออแต่ผิวขาออมไม่ได้เรียบเนียนขนาดนั้นมันก็จะมีรอยยุงกัดรอยช้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะอ่ะแต่เครื่องเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบสายชาร์จอยู่อ่ะพอเปิดใช้อ่ะ มันจะเร็วประมาณนี้ใช่ป่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราเสียบไปด้วยใช้ไปด้วยอ่ะเบอร์หนึ่งมันจะแรงกว่านี้อ่ะเนี่ยพอเสียบที่ชาร์จเสร็จก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าเครื่องมันก็จะขึ้นไฟสีแดงโอเคทีนี้เราลองเปิดเบอร์หนึ่ง เห็นว่ามันเร็วกว่าการที่ไม่ได้เสียบสายเยอะเลยนะวิธีใช้นะคะก็คือนี่ทำแบบนี้ตั้งเครื่องอะ ตั้งฉากกับพื้นผิวที่เราจะถอนขนนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนีบเนื้อเรานะคะเพราะว่าเขามีซับตรงเนี้ยที่หนีบเนี่ยมันไม่ไปถึงเนื้อเราแน่นอนเขาจะดึงแต่ขนขึ้นมาโอเคเปิดเครื่องนะคะแล้วก็ตั้งไปตรงๆนี้ อีกมือนึงก็คือจิกขาไว้ได้เลยเพราะว่าเจ็บมาก พักก่อน อันนี้คือยังไม่ถอนเห็นป่ะ มันแบบว่าสร้างความเรียบเนียนให้กับขาเราได้ภายในสองวินาทีอย่างเงี้ย อ่ะก็เดี๋ยวมาทำต่อให้เสร็จทั้งขากัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เลื่อนไปเบอร์สองนะกลัวมาก นี่เบอร์หนึ่งนะ นี่เบอร์สอง เอาจริงป่ะ <laughs> หน้า ไม่ได้ acting เลยนะ เหนื่อยจะอธิบายเราถอนไปพื้นที่เดิมๆเดิมๆอ่ะมันก็จะชาเพราะว่าขาเราเริ่มแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะมันเจ็บมากใช่ไหมอะไรนะคะอยากให้ลองเบอร์สองให้ดูอ่ะได้ค่ะ ผิวมันชาไปหมดแล้ว เหมือนเราไปแว็กอะสองสามปื๊ดแรกมันก็จะแบบว่าจี๊ดๆนิดนึง เออความเนี้ยบของแบบว่าการที่ขนมันจะเกลี้ยงเนียนขาไปเลยอ่ะมันจะไม่ได้ขนาดแว็กซ์ขนาดนั้นเพราะแว็กซ์อ่ะมันแบบปาดเป็นพื้นที่แล้วก็ดึงหมดดึงหมดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อย่างเครื่องเนี้ยเนียนได้แค่ไหนอ่ะขึ้นอยู่กับการอดทนความเจ็บของเราถ้าเกิดเราอดทนได้มากเราก็ทำให้มันแบบกริปหน่อยอ่ะใช่ปะแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากอย่างออมเนี้ยมันออกได้ประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีขนขามาแบบกวนใจและอย่างน้อยอ่ะคือไม่ให้มันมีขนรกๆน่าเกลียดอ่ะนึกออกไหมเออแต่ว่าพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวออมไปลบเอาตอนแต่งรูปได้นะคะเออคือการถ่ายแบบเนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบร่างกายเราให้ได้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวออมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะที่แคปชั่นหรือว่าใน description box นะคะใน YouTube ใครสนใจและทนความเจ็บได้ก็ไปลองซื้อมาใช้ดูกันแต่ว่าออมอ่ะเคยให้น้องที่ร้านนะพนักงานที่ร้านออมอ่ะลองใช้แล้วไม่รอดนะคะเจ็บเกินไปใช้ไม่ได้ต้องมีความอดทนมากๆจริงๆแต่ถ้าเกิดมันผ่านจุดหนึ่งไปได้แล้วอะมันก็จะได้แล้วเออต่อไปมันจะได้แล้วมันจะง่ายแล้วเครื่องนี้นะคะสามารถใช้กับทุกส่วนของร่างกายได้แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปใช้ตรงแบบว่าขอบบิกินี่หรือว่าน้องสาวขนตรงนั้นอะไรอย่างนี้ส่วนจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเราเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ไปแว็กซ์ดีกว่าเออหรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยไปเลเซอร์ดีกว่านะคะไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนี้เครื่องนี้เหมาะกับพื้นผิวที่แบบเรียบๆใหญ่ๆเช่นแขนขาเออจริงๆแขนก็ก็ทำได้นะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะจบการรีวิววันนี้แบบว่ารีบมามากเลยไม่ได้แบบ <laughs> ตั้งเซตอะไรเลยแบบกำลังจะถ่ายรองเท้าก็เลยนึกออกว่าจะมารีวิวเครื่องนี้ก่อนนะใครสนใจก็ไปจิ้มที่ลิงก์ที่ออมแปะไว้ให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะไปถ่ายแบบแล้ว